เสติ เยสิโนนะโมพุทธายะ พุทธานะนะนะพุทโธนาสังขานามังปาลตังติตังเตระสา
ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดคันแยงนะครับ ก็มีคนมาหาหลวงพ่อเยอะ ตอนนี้หลวงพ่อไม่อยู่นะครับ มีลูกศิษย์ท่านทำงานอยู่ ทำงานแทน คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวประมาณบ่าย 2นะครับ เดี๋ยวจะมีการปลุกเสก วัตถุมงคลนะครับ ตอนนี้คนมารอเยอะ แต่ว่าท่านติดธุระนะครับ ที่ ปากช่องนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศของวัดก่อนนะครับ
เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปนะครับ ทุกท่านจะพบกับพระอาจารย์แน่นอนครับ
ตรงหน้ากุฏิท่าน ส่วนตรงนี้ก็เป็น โบสถ์นะครับ โบสถ์มหาอุดนะครับ ซึ่งก็ตัวโบสถ์ตัวเก่าเนี่ยไฟไหม้นะครับ จากที่สอบถามพระอาจารย์เมื่อวานครับ ไฟไหม้ เดี๋ยวเราจะไปดูที่โบสถ์กันนะครับ ยังมีโครงการอีกหลายโครงการฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพระศิวลีนะครับ แล้วก็พญานาคนะครับ แล้วก็ท่านจะทำแลนด์มาร์ค ในฝั่งโขงเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็น วัดดังนะในสายใต้ ในภาคใต้ของลาวนะครับ ก็ถือว่ามีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากที่สุดแล้ว นะครับ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับที่มีการเลือกปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ก็เพราะว่าการปลุกเสกเดี่ยวเนี่ยผมถือว่าเป็นการที่จะทำให้พระเกจิอาจารย์เนี่ยท่านได้ปลุกเสกอย่างสะดวกเลยนะครับ คือกระแสพลัง จะไม่ชนกัน ส่วนมากพระเกจิอาจารย์ที่เสกพิธีใหญ่ๆหลายๆรูปนะครับ บางทีถ้าเกิดไม่เข้าขากันจริงๆนะไม่ใช่วิชาสายเดียวกันจริงๆนะมัน จะกลบหลักล้างกันนะ นี่เป็นฐานพระครับ นี่ในส่วนของ โบสถ์นะครับ ในการเช่าวัตถุมงคลกุมารทองนะครับ ที่เราได้จัดสร้างหรือวัตถุมงคลอื่นๆนะครับ ที่มีการจัดสร้างที่นี่นะครับ ก็จะนำเงินมาช่วยสมทบทุน สร้างโบสถ์หลังนี้นี่เองนะครับ ของเก่าคือเป็นไฟไหม้ไปนะครับ นี่เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ทางแถบอุบลเนี่ยมาทำบุญที่นี่เลยนะ อาจารย์ใจดีมาก ผมบอกเลยว่าใจดีมากๆนะครับ เนี่ยตอนเย็นๆเด็กก็จะมาเล่นกันเต็มวัดเลยนะ แล้วก็อาจารย์ท่านเนี่ยมีวิชาอาคมสายสมเด็จรุ่นนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้สอบถามแล้วก็จากอยู่กับท่านสักระยะหนึ่งแล้ว รู้จักท่านกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย คือท่าน ของจริงอ่ะ <laughs> ก็เรียกว่า ไม่มั่วนะ คือเหมือนกับเสกอันนี้จะต้องใช้บทนี้เสกอันนี้ต้องทำอย่างนี้ยังไงเนี่ย คือท่านเป๊ะหมดเลย นะครับ ท่านเป๊ะมากๆ
สันติอุตุนดาปันตุนากันดุดานาเตเรดาโสกาลังกาเลสันติอุตุนดาปันตุดากันดุดา
นี่ฮะ นี่เป็นเสนาสนะของทางวัดนะครับ แล้วก็รูปปั้นต่างๆเนาะ เป็นของเก่านะ อันนี้รู้สึกจะเป็นก่อนที่ท่านจะมาเป็นเจ้าอาวาสด้วยซ้ำไปนะ ท่านบวชเณรที่นี่ นี่ พระเก่า คนลาวก็จะมีความผูกพันเกี่ยวกับพญานาคนะครับ พระก็จะเป็นพระนาคปกซะเยอะนะครับ โอ้โหพระเก่าโบราณมาก บางองค์เป็นไม้นะครับ มีอายุเป็นร้อยร้อยปีนะ บางองค์นะ แล้วก็ที่เป็นโลหะท่านก็เก็บไว้ในกุฏิของท่านนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ดูแล้วเมื่อคืนเข้าไป ในฝั่งลาวใต้นะครับ ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่สุดนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่นี่ มีการปลุกเสก มีพิธีกรรมปลุกเสกนะครับ อาจารย์ดังจะอยู่ในสายใต้ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า จะมีทั้งไสยศาสตร์นะครับไสยเวทต่างๆนะครับ วิชายานะครับ แล้วก็วิชา สายอื่นๆนะครับ จะอยู่ที่นี่รวบรวมหมดเลยนะครับ นี่คือบริเวณภายในวัดนะ ผมพาท่านมาดูภายในวัดก่อนนะครับ สำหรับท่านที่จะมาทำบุญนะครับ ผมบอกเลยนี่บุญใหญ่นะสร้างโบสถ์บุญใหญ่นะครับ ที่นี่นะครับ คนที่มา ทำบุญไหว้พระคือคนพื้นที่นะ คนพื้นที่เยอะมากนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าท่านสร้างโบสถ์นี้นะครับ มาเช่าวัตถุมงคลกันหรือว่าแวะมาเที่ยวที่วัดคันแยงเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณประโยชน์ของโบสถ์หลังนี้ มีมากเหลือเกินนะสำหรับท่านที่เชื่อในบุญกุศล ผมเชื่อว่ามาทำบุญที่นี่จะดีมากนะครับ นี่ นี่เป็นด้านหลังของโบสถ์นะครับ โอ้โห คนเยอะ ตอนนี้ในกุฏิท่านคนเยอะมากนะครับ ท่านให้ลูกศิษย์ท่าน กำลัง ทำพิธีแทนท่านอยู่นะครับ บางคนมาเนี่ยโดนของมาก็มีนะครับ มาล้างคุณไสยกันที่นี่นะครับ หรือบางคนมาเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนี่ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ รูปเหมือนท่านนะครับ วัดนะครับทางเข้าทางเดียวอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นหอระฆังหรือว่าหอกลองนะครับเขาเรียกหอกลองเนาะ มีระฆังด้วยมีกลองด้วยครับตรงนี้ นะ ก็ไม่ได้แปลกครับจะมีพุทธผสมพราหมณ์นะครับก็เป็น วิชาสายพื้นบ้านด้วยนะครับ คือคนใต้ของลาวเนี่ยเล่นของกันเยอะเขาถือของกันเยอะ แล้วก็สายวิชาที่นี่นะฮะยังคงเดิมอยู่นะครับ ยังคงเดิมนะครับ คงเดิมในที่นี้คือวัดปฏิบัตินะครับ เกี่ยวกับครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยก็ ยังคงเดิมอยู่เลยนะครับ บางคนบอกว่าของลาวนี่แรงนะฮะก็คือเขายังถือของกันได้นะครับในสายบ้านเราบางทีถือไม่ได้แล้วนะครับก็ อาจจะไม่มั่นใจในสายวิชาบางครั้งนะครับ วิชาเดี๋ยวนี้ มันก็เสื่อมไปตามกาลเวลาเพราะคนถือของไม่ได้นะครับแต่ที่นี่ยังถือของกันอยู่เลยนะครับถือก็คือหมายถึงว่ากฎข้อห้ามต่างๆนะครับที่ทำยากในยุคสมัยนี้ ทุกวันนี้ ทางลาวใต้ยังทำกันอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าบ้านผมก็เรียกว่าโรงธรรมเนาะหรือศาลานะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรูปพระโพธิสัตว์นะครับมีการปลุกเสกเหรียญไปแล้วนะครับรุ่นหนึ่งนะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะปลุกเสกเดี่ยวนะครับวันนี้ทั้งกุมารทองทั้งเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อผงนะ เดี๋ยวไปดูพญานาคกันเลย แล้วก็ในวันที่4ที่5ธันวานี้นะครับปี66นะครับมีทอดกฐินที่นี่นะครับ ก็มีแจกพระด้วยนะครับ ส่วนมากคนที่มาที่นี่นะครับก็จะได้พระไปฟรีๆนะผมบอกให้ตั้งขันไปหาท่านทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่คือพญานาคนะครับอยู่ริมโขงเลยอยู่แคมป์โขง เดี๋ยวไปดูกัน สวยงามอันนี้ก็เคยถ่ายไปแล้วนะครับ ผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับ เอ๊ะ เป็นพญานาคนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ผมไม่ทราบนะอันนี้ผมไม่ทราบน่าจะเป็นพญานาคที่เป็นผู้หญิงนะแล้วเขาบอกว่ามีเป็นผู้ชายเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็ท่านเนี่ยอาจจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คของปากเซนะครับของเมืองโพนทองของวัดท่านเนี่ยเพราะว่าจะเห็นมาตั้งแต่ในเมืองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ คือไว้พักผ่อนเนี่ยดีเลยนะตรงนี้นะ พระอาจารย์สมเด็จบุญมีเนี่ยท่านเป็นเกจิดังนะครับในประเทศลาวเลยนะถือว่าในสายใต้อะคือติด1 ใน 5แน่ๆนะครับและในสายประเทศนี้ท่านก็ติดอยู่แล้วนะครับ ผมมี บางอย่างนะครับให้ท่านได้ชมกันนี่สะพานนี้นะครับเขาเรียกสะพานอาถรรพ์นะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนจะรู้นะครับที่นี่นะครับ นี่เป็นสะพานข้ามนะครับ ระหว่างในเมืองมาที่เมืองคันแยงเมืองโพนทองนี่นะ ตรงนี้จะเป็นสะพานอาถรรพ์มีคนกระโดดน้ำตายบ่อยมากนะครับเยอะมากเขาบอกว่าเป็นร้อยร้อยพันพันศพแล้วนะตรงเนี้ย และที่สำคัญนะที่ผมได้ยินมานะครับแม้แต่เด็กนะครับ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบบางทีเดินมาเฉยนะเดินแล้วก็กระโดดลงไปเลยแบบเนี้ยตรงเนี้ยเยอะมากนะครับเขาก็งงว่ามันคืออะไรนะครับถ้าเกิดในทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าในเด็กนะครับแต่ว่ามันบ่อยมากตรงเนี้ยเขาบอกไม่มีสาเหตุลูกเขาเดินมาแล้วก็กระโดดลงไปเลยตายบ่อยมากครับตรงนี้ ผู้ใหญ่อะบ่อยอยู่แล้วโดยเฉพาะเด็กเนี่ยอันนี้น่าแปลกใจ น่าแปลกใจมากนะครับ นี่อาจารย์บุญมีเขาก็บอกว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขาเนาะที่เขาได้ทำมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในกุฏิสักหน่อยนึงฮะ ตอนนี้ก็คนเข้ามาเยอะพอสมควรเลยฮะมา ให้ลูกศิษย์ท่านนะครับจานมือ เป็นลายยันต์นะครับ ปกติก็พระอาจารย์ท่านก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับด้านนอกก็คนก็มารอเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ออกไปแล้วชุดใหญ่นะครับขนาดลูกศิษย์ท่านเนี่ยยัง เขาเรียกว่ายังได้รับความนิยมในสายวิชาท่านเนี่ยเรียนวิชาสืบทอดนะครับเป็นสายสมเด็จรุ่นนะครับ นี่ฮะอันนี้คือป้ายนะครับป้ายที่โปรโมทนะครับ พระป่านะครับ สามัคคีนะครับวัดคันแยงนะครับ เมื่อคืนได้คุยกับท่านนะท่านบอกว่าทำเนี่ยตั้งใจจะสร้างโบสถ์ เพราะว่าโบสถ์ตัวเก่าเนี่ย ไฟไหม้ไปนะครับแล้วก็อยากทำแล้วก็ทำให้ดีท่านบอกว่าถ้าทำไม่ดีป่านนี้ก็เสร็จไปแล้ว แต่ท่านอยากทำให้ดีนะครับเนี่ย สำหรับคนไทยนะคนไทยที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอยู่ฝั่งอุบลหรืออยากมาทำบุญนะครับ มาได้เลยฮะวัดคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักปากเซนะครับ
ออกมา มันสิเป็นแนวใดแต่ว่า
ตอนนี้ท่านอาจารย์ได้มาถึงที่กุฏิแล้วนะครับ ปรากฏว่าคนก็มารอท่านนะครับ เท่าที่นับดูนะครับ ตอนนี้เกือบ100คนแล้วนะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ฮะท่านจะจานให้แบบนี้นะครับ จานมือแบบนี้เป็นเมตตามหานิยมนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาตลอดนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่เช้าเลยนะครับ นี่ท่านเสร็จธุระมาจากปากช่องนะครับ มาก็ไม่ได้พักนะครับ ก็มีคนมารอนะครับ นี่จานมือนะครับ บางคนก็มาอาบน้ำมนต์นะครับ บางคนก็มากราบท่านนะครับ มาทำบุญกฐินนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาจานแบบนี้มาผูกข้อมือข้อแขนแบบนี้นะครับ ก็แวะมาได้ครับที่วัดคันแยง ตอนนี้ท่านก็โยนเหรียญแจกกันแล้วนะครับได้กันไปคนละเหรียญนี่ของดีวัดคันแยง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะพาทุกท่านไปชมพิธีกรรมการปลุกเสกวัตถุมงคลกุมารทองเครื่องรางของขลัง รุ่นสร้างบารมี 66 นะครับ ซึ่งจัดสร้างโดยร้านเครื่องรางมงคลของเรา และก็ทีมงานกรรมการนะครับของวัดคันแยงเองนะครับ ติดตามชมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคล สามารถเข้าชมวัตถุมงคลได้ที่ www.kruengrangmongkol.com ได้เลยครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ